มันเหนื่อยเหลือเกิน เฮ้ยฉันอารมณ์เสียมากเลย นายอารมณ์เสียเพราะอะไรอะ ฉันต้องมาเสียเงินให้กับไอ้เครื่องบ้านนี่ แล้วก็รักค่ารักษาพยาบาลให้นาย แล้วก็ฉันต้องมาดูแลนายอีก บ้าหรือเปล่าไอ้ชายจะไม่ชื่อชายฉันชื่อบอยมันก็เป็นผู้ชายมันก็นั่นแหละ ช่างมันเถอะ เราไปดูเครื่องปั่นอเนกประสงค์ดีกว่า จาก part ที่แล้วเรายังไม่ได้ไอ้นี่เลย เรายังไม่ได้ทดลองอย่างอื่นเลย เริ่มจาก ฉันขออัญเชิญพี่น้องฉันมาก่อน เออ เป็นหนึ่งฉันต้องไล่คาถาก่อน มันคือคาถาเวทมนต์พิเศษเลยนะที่อัญเชิญใครออกมาก็ได้ เริ่มไม่ได้ไม่หันมาโอ้ใช้การพยายามเลย มอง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 กับน้องมองเกมงเบงจงกู โอ้เพียง เย้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยพวกเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้สวัสดี พี่น้องๆสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่ สวัสดีบอย โอ้สวัสดีบอยโอ้สวัสดีพี่ สวัสดีพี่โอ้สวัสดีน้อง เดี๋ยวสรุปกันละ โอ้ทดลองหน่อยทดลองอะไรเลย คือแบบ แล้วพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่อง จังหวะเถอะ ประเด็นนี่ใครเนี่ยโอ้นี่คือชาลี เพื่อนผมเองอ่ะ อ๋อชาลียินดีรู้จัก โอ้สวัสดีครับคุณพี่ แต่พวกแกเรียกฉันมาทำไมใช่ใช่ ก็ใช่ใช่ เรียกมาตาย ฮ่าฮ่าฮ่ามุกแกใช้ได้ว่ะฮ่าฮ่า เปล่านั่นไม่ใช่มุกนั่นเรื่องจริง โอ้เวรแล้ว เอาน้องเราเรียกที่ถูกมาตายแล้วเนี่ยไม่ ลงไปตายซะ ยาว ยาวคือ เวรแล้วเราจะทำตันไอ้บอยไอ้เชื่อ ไอ้บอยไอ้ผมมันคนหมดตายแล้วมันก็เลิงจะมามันจะโดนเฮีย คงเนาะเฮีย บอยในกลายเป็นน้องตัวเองเห็นไหมแล้วมันเท่อะไร ดูฝากพวกเขาเนี่ย นายทำกับพวกเขา และนายก็จะมาและนายจะโดนฉันด้วยไหมเนี่ย เออ นายกำลังถูกปีศาจเข้าสิงบอยฟื้นฟื้นนี่ได้ตบหัว เออฉันกลับมาเร็ว เกมเมื่อกี้ใครมาน่ะ โอ้เราติดฉันน่ะ เฮ้ยนี่มันละองเลย ช่างมันเถอะ เราควรเอาผลไม้ทุกชนิด เราเรา เราควรเอาผลไม้ทุกชนิด ที่เรามี
วาย เอสหก
ว้าว
Mobile เกมยอดฮิตตลอดกาลโดยผู้พัฒนาจากประเทศญี่ปุ่น
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้สปอนเซอร์เขาไม่ได้สปอนเซอร์
มาสู่มือถือแล้ว
ไปไป เออทุกคนลืมมันไปแล้วกันนะ โอเค ถือว่าเราขายของเขาฟรีแล้วกันนะ เมื่อกี้กดหยุดไม่ทันเลย เราไป เราไปสปอนเซอร์เช้าเลยเฉยเลย จังมันเถอะ เฮ้ยผู้ฟัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโย โย มีอะไร พวกพวกเราเน่ะขอภาพโปรโมชั่นหน่อย ภาพโปรโมชั่นจัดไป โอ้เป็นหนึ่งทำไมเขาดูดู สวัสดีกว่าวะ อ๋อ ไอ้คนเมื่อกี้มันถูกไล่ออกไปแล้ว โอ้โอเค โอเคจัดไป นี่ขึ้นใหญ่กำลังขึ้นใหญ่เป็นของ เออ อี พี นี้มันมั่วนิ่มมาก มั่วนิ่มกว่า อี พี ที่แล้วอีก อี พี ที่คนบัว อันนี้ก็มั่วอีก คลิปเรามั่วทุกอันนะเลย ฉันก็ว่านั้นนะเพีย ช่วยผลไม้ไม่แตก ได้ยังไงเป็นผลฝุ่นแล้วเป็นอุกกาบาตเลย ก็สุดยอดนะ ต่อไปก็ น่าจะตาพวกเราแล้วล่ะนะ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่เอา ฉันไม่เอา ยอมรับ เกิดแก่เจ็บตาย ฉันยังไม่แก่ ฉันก็ยังไม่เจ็บ และฉันก็ยังไม่ตาย และฉันก็ยังไม่เกิด เพราะฉันเกิดมาแล้ว นี่นายนี่หาข้ออ้างใส่ตัว ไปไปชิวๆ จงเป็นสุข จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าให้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สาธุเก้าเก้า พระองค์ ทรงโปรดขอให้ข้าเกิดใหม่เป็นคนมนุษย์ อีกด้วยลาก่อน เพื่อเพื่อเป็นการให้เกียรติแก ข้าจะให้พ่อโปรโมชั่น ไม่ต้องให้เกียรติก็ได้ เออทำไมกัน มันเจ็บปวดทรมานเหลือเกินเพื่อทำเสียงแบบนี้ไม่ได้ใจ ไม่ออก ก็ จะ จะดูดไปแล้วจะดูดผีตัวเองแล้วก็ต้องเติด หัวขาดในที่สุด